ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆผู้มีใจรักอาชีพการเกษตรทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะพามาชมนะครับในการแต่งช่อลองกองนะครับผม ครับ ลองกองชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่สองนะครับ เป็นชุดที่สองลองจากชุดแรกมานะครับผมก็ชุดแรกนะครับก็เริ่ม จะเริ่มได้เก็บเกี่ยวนะครับไปบางส่วนนะครับผม สำหรับชุดนี้ก็เป็นชุดที่สองนะครับ ก็มีการแต่งช่อนะครับผม ก็ทำไมถึงแต่งช่อนะครับก็ลองกองนั้นนะครับเขาจะออกดอกมาเยอะนะครับจำนวนมากเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่แต่งช่อนะครับ การติดดอกออกผลของเขานะครับก็จะไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับคือเขาจะร่วงเยอะนะครับ จะไม่มีลองกองที่เป็นช่อนะครับ ก็ขายก็ไม่ได้ราคานะครับเราก็ต้องมีการแต่งนะครับ เพราะว่า เขาออกเยอะมากเลยนะครับผม เต็มต้นไปหมดนะครับช่อดอกของเขานะครับ ตอนนี้นะครับก็เริ่มติดลูกเล็กนะครับออกมานะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องแต่งช่อให้เขานะครับจะ ให้เขาได้เป็นช่อใหญ่นะครับขายได้ราคานะครับผม ก็จำเป็นมากนะครับในการทำสวนลองกองนะครับผม ครับสำหรับ การแต่งช่อครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ เราจะแต่งอีกครั้งนะครับก็ เท่าโตกว่ามะเขือพวงไปแล้วนะครับเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับผมสำหรับ การแต่งช่อก็มีอยู่3ระยะด้วยกันนะครับผม ครับก็คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ในการแต่งช่อลองกองนะครับจะทำยังไงให้ลองกองของเรา นะครับมีช่อใหญ่นะครับช่อสวย ขายได้ราคานะครับเราก็ต้องแต่งออกนะครับผม ครับสำหรับ คลิปพาชมการแต่งช่อลองกองก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ